ที่มาของความร่ำรวยของผู้กำกับโจ้คุณนะฮะก็ย้อนไปเมื่อประมาณสักตอนที่สมัยดำรงตำแหน่งเป็นพนักงานสอบสวนนะฮะอยู่ที่ภาคใต้ก็ได้ไปค้นพบช่องทางทำกำไรเนี่ยจากการลงทุนซื้อรถหรูจากประเทศเพื่อนบ้านก็คือมาเลเซียเนี่ยแหละนะเป็นรถหรูรถซุปเปอร์คาร์บ้างอะไรประมาณนี้ซึ่งมาเลเซียเนี่ยจะมีราคาถูกกว่าประเทศไทยเป็นอย่างมากก็นำเข้ามาในประเทศไทยเสร็จปุ๊บก็ทำการจับกุมเองแล้วก็ส่งกรมศุลกากรเองซึ่งกรมศุลกากรเนี่ยเขาจะให้ค่าสายหรือค่าข่าวค่าจับกุมอะไรรางวัลนำจับอะไรประมาณนี้ 45% เรื่องนี้ก็ทำมาตั้งแต่ปี 2554 ถึง 2560 ที่เขาบอกนะอธิบดีกรมศุลกากรเขาบอกว่าพบว่ามีชื่อของผู้กำกับโจ้เนี่ยเกี่ยวพันในฐานะพนักงานสอบสวนก็ดีหรือคนจับกุมก็ดีเนี่ยนะครับเจ้าของสำนวนจับกุมรถทั้งหมดเนี่ย368 คันก็จำหน่ายไปแล้วเนี่ยที่ประมูลไปแล้วเนี่ย363 คันก็เหลืออีก5คันเขาบอกว่าตามกฎหมายเนี่ยของศุลกากรเนี่ยนะครับประมาณปี 60 เนี่ยนะครับจะมีสินบนรางวัลนำจับเนี่ยให้ประมาณสัก 40% และ 1 คดีเนี่ยนะครับจะได้เงินสินบนไม่เกิน5ล้านบาทไม่ว่ารถคุณจะแพงแค่ไหนก็แล้วแต่เนี่ยให้เต็มที่คือไม่เกิน5ล้านบาทแต่ที่ผ่านมาเนี่ยของผู้กำกับโจ้เนี่ยคนเดียวเนี่ย363 คันก็ได้เงินไปมากกว่า 450 ล้านบาทเฉพาะผู้กำกับโจ้นะเขาก็คาดว่าน่าจะเอาไปแบ่งกับชุดจับกุมหรือไม่เรื่องนี้ก็ต้องตรวจสอบกันต่อไปก็เป็นช่องทางการทำเงินของเขานั่นแหละแต่ผมว่าเป็นแค่ส่วนหนึ่งนะณวันนี้ผู้กำกับโจ้เขาบอกรวยเป็นพันล้านเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นแค่ส่วนเดียวจะทำคนเดียวเรื่องจับรถเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้จะต้องเป็นขบวนการอย่างแน่นอนนะฮะเพราะต้องมีชื่อคนจับกุมนะมีชื่อพนักงานสอบสวนนู่นนี่นั่นอีกเต็มไปหมดเพราะฉะนั้นคนเดียวไม่ได้แน่นอนต้องเป็นขบวนการนะฮะก็ต้องรอการตรวจสอบทางการเงินก็ดีนะว่าผู้กำกับโจ้มีเงินมาทางไหนอีกเรื่องยาเสพติดเคยทำมาก่อนหน้านี้แม้กี่เคสแล้วเนี่ยที่ทำมาแบบนี้ก็ต้องรอตรวจสอบแต่เป็นเรื่องที่เราเนี่ยอย่าไปหาทำนะเรื่องแบบนี้มันผิดกฎหมายนะฮะโดนจับมาก็ไม่คุ้มเสียชื่อเสียเสียงอีกนะครับก็ฝากไว้ด้วยละกันติดตามกันต่อไปว่าคดีจะจบลงอย่างไรนะตอนนี้ผู้กำกับโจ้เนี่ยยังอยู่ในสถานะการหลบหนีอยู่นะกับร้อยตำรวจโทอีกหนึ่งคนเนี่ยนะหนีไปด้วยกันหรือเปล่าไม่รู้แต่บางข่าวก็บอกข้ามไปเขมรแล้วบางข่าวก็บอกออกไปลาวออกไปพม่าแล้วหรือบางคนคิดว่ายังอยู่ในประเทศไทยอันนี้ก็ต้องติดตามตอนต่อไปขอบคุณครับ